สถาบันแห่งนี้มีค่ายิ่ง ให้
วิทยาลัยชุมชนน่านเปิดรับสมัครนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลักสูตรอนุปริญญา สาขาการบัญชี การท่องเที่ยว คอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาธารณสุขชุมชน การบริหารการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ไม่เว้นวันหยุดราชการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่วิทยาลัยชุมชนน่าน โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท น่านซีซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นักศึกษาภาคปกติเรียนฟรี วิทยาลัยชุมชนน่าน สถาบันจัดการองค์ความรู้พื้นถิ่นน่าน
สง่าแสน วิทยาลัยชุมชนเชิดชูคู่ดินแดน ชนทั่วแคว้นน่านก้าวไกลในวิทยา